โรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะ ฉลองครบรอบ 66 ปี พร้อมวางศิลาฤกษ์อาคารผู้ป่วยใหม่ 300 เตียงค่ะ และเปิดศูนย์หัวใจครบวงจร ยกระดับบริการสุขภาพให้ประชาชนได้เต็มศักยภาพค่ะ โรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะ จัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสครบรอบ 66 ปี การก่อตั้งโรงพยาบาล โดยมีนายแพทย์ชัยสิทธิ์เทพชาตรี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่ เป็นประธานกล่าวเปิดงาน พร้อมรำลึกถึงความเป็นมาของโรงพยาบาล พัฒนาองค์ความรู้ด้านการแพทย์ และขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนระบบสุขภาพของพื้นที่มาโดยตลอด ซึ่งได้รับเกียรติจากนายสมนึกพรหมเขียว อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ผู้แทนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลา ประธานกรรมการบริษัทโชติวัฒน์อุตสาหกรรมจำกัดมหาชน พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการศึกษาทางการแพทย์ของโรงพยาบาลเข้าร่วมงาน ภายหลังพิธีเปิดค่ะได้ทางคณะได้ร่วมกันเดินทางไปยังพื้นที่ก่อสร้างอาคารผู้ป่วยหนัก และผู้ป่วยใน 300 เตียง เพื่อร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารใหม่ พร้อมจัดพิธีบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และขออำนวยพรให้โครงการก่อสร้างสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของโรงพยาบาล ในการเพิ่มศักยภาพการรองรับผู้ป่วยในอนาคต โดยอาคารนี้ค่ะจะถูกออกแบบให้ทันสมัย มีอุปกรณ์ครบครัน และสามารถให้บริการได้ทั้งด้านการรักษา และฟื้นฟูอย่างมีประสิทธิภาพ
จากนั้นนะคะได้มีพิธีเปิดศูนย์รักกมลโรงพยาบาลหาดใหญ่ หรือศูนย์ KNC ซึ่งเป็นศูนย์โรคหัวใจครบวงจรที่ก่อตั้งขึ้น เพื่อให้ผู้บริการผู้ป่วยโรคหัวใจ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย พร้อมทีมแพทย์เฉพาะทาง ศูนย์แห่งนี้ค่ะจะเป็นศูนย์กลางด้านการรักษาโรคหัวใจของภาคใต้ รองรับผู้ป่วยที่ต้องการดูแลอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจเฉียบพลัน การตรวจวินิจฉัยด้วยเทคโนโลยีชั้นสูง ตลอดจนการผ่าตัดหัวใจ และการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ ได้สะท้อนถึงวิสัยทัศน์ในการพัฒนา และยกระดับระบบบริการสาธารณสุขของภาคใต้ ให้สามารถดูแลประชาชนได้อย่างทั่วถึง และมีคุณภาพค่ะ